เราเด็กแค่
สวัสดีครับพบกับ Chokunzakup30 นะครับ วันนี้อยู่ใน Q&A นะครับ กับ
กับ Boom and Pangya Gamer ครับ
คุณ โอเคครับคำถามที่หนึ่งครับ
ผมแอบเข้ามาเสือกด้วยนะผมคือแท็กซี่คุงนะครับ
เทคนิคงด้วยครับ
คำถามที่หนึ่งนะฮะ
ไม่ครับ
คือว่า ID YouTube เนี่ยเป็นของใครครับ
ก็ของผมเนี่ยครับ
แล้วแบบว่า ทำไมต้องเปลี่ยนชื่อเป็น Chokunzakup30 ด้วยล่ะครับ
ก็ความสุขผมอะครับ
ไอ้เหี้ย
นะครับ คุณมีแฟนหรือยังครับ
ยังครับ
เนียนไหมครับ
ไม่ครับ
คือว่าคุณเคยแกล้งน้องไหมครับ
แล้วคุณมีแฟนหรือยังครับ
แกล้งหนักเลยครับ
แกล้งไงบ้างฮะ
แบบอย่างเช่นทีบตบต
แล้วก็ผมอยากีให้คุณนะครับดูช่องเวิร์กพอยต์บ้างนะครับ
ผมขี้เกียจครับ
คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
ผู้หญิงนะครับ
เฮ้ยอย่าฟังฮะเขาเป็นเกย์ฮะ
เฮ้ยแล้วคุณครับช่วงนี้คุณชอบเล่นเกมอะไรเหรอครับ
อย่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ขอตบสักทีก่อนนะครับ
คือว่าคุณทำไมตอนนี้คุณไม่ค่อยอัพคลิปเหรอครับ
ความสุขผมครับ
เอาดีๆดี
แม่ผมอยู่ผมก็เลยไม่ค่อยได้อัดคลิปนะครับ ผม
แล้วคุณ subscribe นี่คุณพอใจไหมกับ subscribe ตนเองไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะก็ประมาณกลางๆได้ครับ
แล้วจะมีคำท้า
ตอนนี้แล้วคุณว่า the fuck หรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
แล้วคุณมีอะไรจะท้าผมบวชมายาเกมเมอร์ไหมครับ
ก็ผมจะท้าเขาว่าให้กินมาม่าเกาหลีซองสีดำซองเดียวนะฮะผม
โอเคครับ
คอมเมนต์ไปใต้คลิป Q&A ของเขาแล้ว
ผมก็มีคำท้าเหมือนกันครับ
และผมมีคำท้าเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
คือทำเหมือนกับโชกุนไม่คือต่อจากโชกุนคือคุณต้องกินให้หมดโดยห้ามให้ใครช่วยและในการทำมาม่าต้องทำเองด้วย
ได้เลย ได้
และ
ก็
คุณมีอะไรจะท้าผมไหมครับ
ไม่
มีครับผมมีครับสำหรับ Chokunzakup30 ครับคือกินน้ำมะเขือเทศนะครับ
โดยคำนี้นะโอเคชิวๆครับ
โอเคครับ
แล้วก็ท้าผมเลยครับแท็กซี่
แล้วก็ถ้าเคนที่คุงครับคือว่าทำไมคุณไม่อัพคลิปครับ
ช่วงนี้เหรอครับผมก็ แอร์โชว์เสีย
มันโหลดได้แล้วนี่ ก็เนี่ยนี้โกอัดอยู่
แอร์โชว์ไม่มันเสียแค่ทั้งคืน
แล้ว channel ใครตอนนี้ที่ยังอัพคลิปอยู่บ้างเนี่ย
ก็มีคนเพชรธานีนะไม่ใช่เพชรธานีครับไม่ใช่เพชร
เพชรเกมเมอร์บูมแอนปัญญาเกมเมอร์
ให้เกมเมอร์ ใช่แล้ว
อ้าวอีเพชรเกมเมอร์ชื่อว่ามันเปลี่ยนชื่อ
แล้วก็คูณซ่าครับ 30นะครับ
โอเคแต่ว่าตอนนี้ยังนะเดี๋ยวเราอัพคลิปไปไหนคุณคิดว่าโอเคนี่ก็มีคำถามก็อยากให้
คุณบูมครับคุณดู iPad คุณก่อนครับ
คุณอะไร
คุณแท็กเคซี่คุงเล่น Minecraft
โอเค ผมจะอัดคลิปทุกๆวันนะครับแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ผมจะไม่ได้อัดนะครับ แต่ว่าผมจะมาอัดประมาณตอนเที่ยงนะฮะเที่ยง 15ได้ประมาณนะฮะโอเค
ก็เดียวครับ แล้วคุณมีคำท้าอะไรผมไหมครับ
ไม่มี ขี้เกียจท้าขี้เกียจพูดด้วย
ไม่มีครับไม่มีครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Chokunzakup30 บวนมายาเกมเมอร์และแท็กเคซี่คุงกันด้วยนะครับ
แบะ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
แบะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ